จากเหตุการณ์ในคืนนั้น Ultimate Heat ได้สร้างความหัวร้อนให้กับ Triple H เป็นอย่างมาก ฉะนั้นเขาจึงต้องหาวิธีสั่งสอน Heat ให้อยู่หมัด และในศึก SmackDown คืนนี้ Triple H สั่งให้ Heat ขึ้นปล้ำ โดยที่ Heat ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาจนกว่าเขาจะได้ออกไปยืนอยู่ข้างนอกนั่น เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพระเจ้าบัดดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับศึก SmackDown กำหนด 1 ยกครับผม มาแล้วครับ Ultimate Heat เปลี่ยนลุคเลยทั้งสีผมหน้าตาแล้วก็สวดส่งนะครับแหมแต่ดูนมเหี่ยวไปนิดนึงนะ <laughs> ไปออกกำลังกายบ้างก็ดี พอได้แชมป์แล้วก็เปลี่ยนกิมมิคทันทีฮะ กลายเป็นนักสู้ข้างถนนไปแล้ว Ultimate Heat ออกมาก่อนนะฮะ
Oh boy, we're in for a treat tonight.
เรื่องมัน เกิดขึ้นที่
Both of these superstars look geared up, ready to go.
ว่า Triple H นั้นก็ไม่ พอใจ นะที่ Heat ไม่ยอมเข้าร่วมกลุ่ม Authority
I don't care who you are. You get butterflies each time your name gets announced and you're headed toward that
ก็เลย กำหนด1 ยก ให้มาเจอกับ นักมวยปล้ำคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่
WWE ring. You mean the wrestling god got nervous?
ได้บอกนะฮะว่าจะ ต้องเจอกับใคร
Well, not me, but everybody else.
ก็เลยจะต้องออกมาลุ้นกันว่านักมวยปล้ำที่เขาจะต้องเผชิญนั้นเป็นใครนะฮะ แม่แต่ดูลุคนี้แล้วนะฮะก็มีความเคร่งขรึม มีความมัดเข้มขึ้นมานิดนึง ลบกิมมิคความเป็นมวยพัทยาออกไปเลยนะฮะ ไม่มีอีกแล้ว แต่เปิดตัวนานเหลือเกิน เพลงก็เปลี่ยนนะฮะ โอ้โห ดูเข้ากันมากเลย เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน เนี่ยฮะ เสื้อข้างหลังก็สลักไว้ว่า Icon Killer นั่นก็คือเขาคือนักฆ่าสุดยอดแห่งวงการ ใครคือสุดยอดเขาจะปราบให้หมด แชมป์ US คนปัจจุบันฮะ ขึ้นมาบนเวทีละ ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าคู่ต่อสู้ของเขาเป็นใครนะฮะ Triple H ไม่ได้บอกเอาไว้ ฉะนั้นเรามารอดูด้วยกันเลย ระหว่างนี้ฮะ ทักทายมิตรรักแฟนเพลงกันไป นี่ โชว์สักนิดนึง เป็นยังไง เป็นยังไง เอาละครับ มา คู่ต่อสู้ของเขาคือ โอ้ เอาแล้ว โอ้โห เล่นของใหญ่เลย <laughs> The Phenom Undertaker ฮะ ฮีทเคยปะทะกับเขามาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้นะฮะ แต่ก็หืดขึ้นคอเลย เกือบแพ้เหมือนกัน ออกมาแล้วครับ นี่เป็นครั้งที่2ที่เขาจะได้เผชิญกับ Undertaker จาก Death Valley หนัก 300 กว่าปอนด์ The Undertaker สุดยอดนัก
Ladies and gentlemen, we are witnessing one of the most bone-chilling entrances in sports entertainment history.
มวยปล้ำในบทบาทของสัปเหร่อนะฮะ เป็นอะไรที่มีความคงกระพันยาวนานมาก
Yeah, for one of the eeriest superstars in sports entertainment history.
ตั้งแต่ อดีตมาจนถึง ปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 25 ปีที่เขาได้ปล้ำให้กับ WWE ซึ่งมันก็นานมากเลยนะครับถ้าเทียบกับคนพากย์ก็ผมยังเป็นลูกออสอยู่เลย เคยเป็นอดีตแชมป์โลก WWE นะครับ แล้วก็ World Heavyweight เมื่อก่อนนั้นมีแชมป์โลกหลายเส้นมาก เขาก็คว้ามาหมดแล้ว มีแชมป์ tag team แชมป์ Hardcore แล้วก็เป็นหนึ่งในแชมป์ Hardcore ที่สามารถครองเข็มขัดเส้นนี้ได้นะ ได้นานพอตัวเลย แต่ก็ยังไม่นานพอ ถามว่านานแค่ไหนก็เกือบ 2 เดือนนะฮะ แต่ฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะไม่นานนะฮะ ถ้าเทียบกับลีกอื่นๆ แต่เส้นนี้มันต้องป้องกันแชมป์ตลอด 24 ชั่วโมงฮะ ทุกวันทุกเวลาเลย ฉะนั้นก็เข็มขัดเส้นนี้จะเปลี่ยนมือบ่อยมาก แต่ว่านั่นไม่สำคัญครับ สำคัญคือฮีทจะโดนกระทืบไหมคราวนี้ นี่ก็เปิดตัวนานกว่าชาวบ้านเขาเหลือเกิน เปิดไฟ มาแล้วฮะ ด้วยพลังอิทธิฤทธิ์แห่งสัปเหร่อกึ่งไสยศาสตร์นะฮะ <laughs> ของแท้จะต้องมีการเหลือกตา เข้ามาแล้ว ยกเวทีนี้ให้เลย นี่ของแท้ต้องเปิดหมวกและตาเหลือก น่ากลัวอย่าไปทำที่บ้านนะฮะ อย่าพยายามอย่าเลียนแบบ เดี๋ยวบางคนนี่เหลือกไปแล้วตาไม่กลับมานะ <laughs> ตาขาวตลอดชีวิตเลย เอาละครับ เริ่มปล้ำ ลุย เตรียมตัวครับ อีทบุกเข้ามาไม่ได้ครับ อันเดอร์เทเกอร์จับเหวี่ยงไปที่เชือกเลย โดนไม่ได้ครับ โดนเอาไหล่กระแทก ไม่ยอมให้ไป อันเดอร์เทเกอร์จะเล่นงานที่ขาครับ ฮีทไม่ยอมเตะไปที่พับใน แล้วก็ clothesline
Business.
เอาละครับ มาแล้ว มาแล้ว
Nicely executed.
กระทืบไป2ดอก ฮีทหยิบอันเดอร์เทเกอร์ขึ้นมา เตรียมตัวเหวี่ยงไปที่เชือก ฮีททำไงครับ หลบ เตรียมตัวใส่ฟันศอก อย่างรวดเร็ว
The range of emotions here is startling.
ไม่พอครับไม่พอเด้ง เชือกอันเดอร์เทเกอร์รู้ทันครับ
It's almost an unknowing of
โดนศอกกลับเลย
what to expect. I know. I mean, I got goosebumps.
โดน ตบไม่ได้ครับนี่เอา เตะ
This match is going to be so unpredictable.
ไม่โดนว่าวครับว่าวโดน เหวี่ยงเข้าไปที่เชือกอีกแล้ว
I just can't wait.
โดนจับไม่ได้
Trying to find an effective approach to use against The Undertaker is a bit like spitting into the wind.
ครับ เป็น arm drag แก้ได้ เตรียม ตัวโดน ขุนเข่าไร้น้ำใจ
I mean, he is that difficult. But if I had to pick a strategy, I guess I'd say that like all big men, it's best to keep him off his feet.
เอาละ ครับเด้งเชือกมา เตรียมตัว headbutt ใส่ลงไปเต็มๆเอาละ ครับฮีทเอาละครับกระทืบลงไปนอน
How can you do that?
อยู่อย่างนั้นไม่ต้องลุก
Well, you go for his legs and work him when he's down.
ฮี ทเด้งเชือกครับ leg drop ไม่ทันครับอันเดอร์เทเกอร์ลุกก่อนปวดตูด นั่นแหละฮะทุบลงไปอันเดอร์เทเกอร์จับยกขึ้นมาเป็น fallaway slam กระเด็นไปอีกฝั่งของเวทีอันเดอร์เทเกอร์ตั้งตัวได้แล้วฮะเอาแขนฮีทฟาดกับเวที เลยงานที่แขนขาเอาให้เดี้ยงอันเดอร์เทเกอร์หยิบฮีทขึ้นมาครับ เตรียมตัวจะใส่อะไร
Here? What's he going to do here?
บิดมาเป็น neckbreaker เลยฮะโอ้โห เอาเข่ารองเจ็บปวดรวดร้าว
Whatever he's comfortable with.
ลากมาที่กลางเวทีฮะลากมาที่กลางเวทีอันเดอร์เทเกอร์เหยียบหน้าเลย หมั่นไส้ นี่แหละฮะระดับตำนานคิดจะเล่นกับตำนานใช่ไหมเอาไม่ยอมครับฮีทไม่ยอม อันเดอร์เทเกอร์บอกอดมไข่ไปก็แล้วกัน ไม่ยอมให้โดนหนีบ นี่พลิกตัวกลับมาฮะ ไม่ได้ โดนบิดแขนเลยเตรียมตัว โอ้โห จะ ขึ้นเชือกแล้ว
Look at these two giving it their all.
ฮะ นี่ก็ท่าในตำนาน
There's absolutely no quit in them tonight.
ไม่ได้ขายส้มตำนะฮะ แค่ตำนาน เตรียมตัวโอสกูไต่เชือกทุบลงไปที่
Man,
ไหล่เต็มๆ
talk about putting a target on someone's back.
หยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมา เข่าเข้าไปอีก ฮีทแย่แล้วครับ แย่อย่างหนัก นักสู้ข้างถนนกลายเป็นกุ้ยเลย
Going for the and the shoulders up in time.
ยัง
Well, as long as it's up before that 3 count, that's all that matters.
ได้แค่หนึ่ง เดียว เมื่อกี้เส้นกระตุกนะฮะอ้าวเส้นกระตุกใช่ไหม ไม่ยอมใช่ไหมศอกลงไปเลยฮะหนีบแล้วก็เอาศอกกระแทกไปที่หัว
And his heartless attack continues.
นอนแน่ นิ่ง ยังครับยัง
Oh, man,
ลุก ขึ้นมาครึ่งตัว
this is getting tough to watch.
ทำไงต่อดีเอาทำเหมือนเดิมเลยฮะ นี่ศอกลงไปนอนดีนัก นอนดีนัก
Doing a number now.
ฮีทลุกไม่ขึ้นล่ะครับ หัวจะแตกก็วันนี้แหละ เอาละทุบลงไปไม่ได้ครับ โดนปัดออก เตรียมตัว clothesline
That landed like a ton of bricks.
เอาละครับฮีทเอาคืนบ้างแล้ว ถึงตาฮีทบ้าง มา
That's a classic textbook maneuver.
นี่นะเตะพับนอก เตะพับนอก เตะไม่ได้ครับนี่แน่โดนเอาคืนไปแล้ว
Exactly the way it should be done.
โดน uppercut ไม่
Quick thinking to avoid that.
ได้ฮะโดนปัดออก นี่นะศอกเข้าไปอีกเอา
Where did this explosion of offense come from?
คืน โอ้โหพลิกกันไปพลิกกันมาอย่างรวดเร็ว นี่แหละเตรียมตัวไม่ได้ครับ โดนทุ่ม
Undertaker with a reversal. Well, it looks like I'm not the only one who didn't see that one coming.
เอาละ ครับโดนล็อกแล้ว โดนบิดแขนหักเข้าไปที่แขนข้าง
There's breakers and then there's breakers.
เดิม
That was the latter. Yeah, that was the best breaker I've ever seen thrown.
เตรียม ตัวจับยกฮีทเป็น sidewalk slam
We're looking at complete domination here.
อันเดอร์เทเกอร์ก็นั่งมองดูด้วยความสมเพชเอาลงมาจากเวทีเลยฮะ ไม่เอาละไม่เอา นี่แหละโดนนี่ไง
He'll have a tough time shaking the cobwebs loose after that.
ทีเผลอ หักคอ เต็มๆเอาละครับทำไงต่อกรรมการก็
Well, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, the barricades,
นับไปฮะตาม ระเบียบ ฮีท เวียงอันเดอร์เทเกอร์
and all of it can be used to cause massive damage.
เข้า กับที่กั้นคนดูเต็มๆกรรมการก็นับ3ครับเตรียมตัวจะใส่ suplex กับพื้นคอนกรีตได้ด้วย
There's the suplex. That was nice. Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast.
โดนไปเต็มๆฮีทจะกลับเข้าไปบนเวทีไม่
One mistake,
ครับไม่ กลับเด้งเชือกมาเป็น moonsault ลงไปเต็มๆ
one moment of hesitation, and you can find yourself in a world of hurt. We're looking at complete domination here.
เจ็บคู่เลย ฮีทก็แบบโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวดิ้นไปดิ้นมา5แล้วครับ จะขึ้นมาทันไหมจะขึ้นมาทันไหม6แล้ว ไม่ยอมขึ้นมาแล้วฮะ
Inside the ring now. Finally, let's get this done inside the ring.
นับต่อไปฮีทไม่ยอมครับ นี่แน่ clothesline ลง
Drops it in with a vengeance.
ไปอีก
Oh, man, he came down hard on that.
ลงไปแบบนี้กรรมการต้องนับใหม่นะฮะ เอาละหยิบอันเดอร์เทเกอร์ขึ้นมาครับ แล้วก็เวียงกลับไป ที่เวที
Back between the ropes.
ยังไม่ยอมเหลือไว้ทำไมจามด้วย ศอก
Oh, it looks like he's in no man's land here. He needs to be able to put things back together here.
เอาละครับ กลับเข้ามาครับเริ่มปล้ำ ตามปกติ เอา แล้วเอาแล้ว
Michael, this is a dangerous position to be in.
มา บอกให้ลุกขึ้น มาไม่ลุก
He needs to be able to find a way to clear the cobwebs and
ไม่ลุกใช่ ไหม งั้นหยิบขึ้น มาเองเลย เตรียมตัวไม่ได้ครับจะใส่
nice counter.
Codebreaker โดนบิดแขนโดนเป็น Jawbreaker โอ้โหเอาโดนเป็น
Today, too fast.
neckbreaker เต็ม เต็ม
And he hits a vicious neck breaker.
โอ้โหพลิกอย่างรวดเร็วฮะเอาสะพากไม่ทันเลยให้ตายเถอะ เอาละครับจับอันเดอร์เทเกอร์ยกขึ้นมาเป็น Bullplex นอนดีนัก ลุกช้าเอาละครับตีหน้าอกฮึกเหิม
Oh, look at the emotion. He is slowly getting dissected.
ฮึกเหิม เตรียมตัวยังไม่ยอมลุกครับไม่ยอมลุกใช่ไหม เด้งเชือกเสริมแรงเตะขึ้นมา neckbreaker กลับลงไปนอนเหมือนเดิม
Just look at this man. He's all business. And that's the way he has to be if he wants to win here tonight.
เอา แล้วเอาแล้วขึ้นเชือกครับฮี ท
He's not exactly
อย่างนี้ต้อง high flying
popping up to his feet here. Well, what do you expect, Michael?
เอาแล้ว
Did you watch out? He's in full-on attack mode now.
leg drop ลงไป เต็มๆคอแทบขาดจับกดเลยกรรมการนับเร็วๆ1 2ยังได้แค่2โอ้โหดิ้นหลุดอันเดอร์เทเกอร์ลุกขึ้นมาแล้วฮะลุกแบบมึนๆมึนใช่ไหมรออยู่แล้วฮีทจะใส่
Great match here, but if you missed any of the matches from this week, go to WWE.com to catch up on
Codebreaker ไม่ได้ครับอันเดอร์เทเกอร์เวียงเข้าไป จับขึ้นมายกเลย
all the action. I go to WWE.com all the time to catch up on the Divas.
นั่นแหละฮะโอ้จะโดน Tombstone Piledriver Tombstone Piledriver โดนเรียบร้อยครับ
No! Undertaker!
ไม่ เหลือ
I love watching these replays.
โดนไปเต็มๆตอกเสาเข็มโอ้โหขาพาดเชือกเลย สิ้น สภาพนักศึกษาอย่าง
Will this be enough?
แท้จริง 1 2 ยัง
Hang on.
2เกือบ3อันเดอร์เทเกอร์ถามกรรมการอะไรวะได้แค่2เหรอทำไมไม่3ไม่3ใช่ไหมทุบ ไม่ได้ครับโดนศอกกลับ
Thinking to avoid that.
ฟื้นตัวแล้ว Codebreaker เลย
Are we going to see it?
ฮีทแบบอันนั้นคือเฮือกสุดท้าย <laughs> ลุกไม่ไหวครับ
He sees it.
เอ้าอันเดอร์เทเกอร์ทนได้ลุกขึ้นมาเฉยเลยลุกขึ้นมาได้ยังไงเหวี่ยงไปที่เชือกเตรียมตัวจับยกยกเลยฮะ
Wow,
นี่เนี่ยโดนศอก
cannot believe The Undertaker got out of that one.
ยกไม่ไหว หรอก เตรียมตัวเหวี่ยงอัด turnbuckle ฮะอันเดอร์เทเกอร์จะทำยังไงต่อไป จับฮีทมาไว้ตรงนี้เตรียมตัว
The Undertaker has to be considered the most savvy veteran in
ใส่ combo ไม่ได้ครับ combo ไม่ได้โดน เข่าคู่ไร้น้ำใจ
WWE today and a sure thing future Hall of Famer.
เอาดิเอาดิ
What he's accomplished in his illustrious career would be enough to fill the resume of about 10 superstars.
เอา แล้วเตรียม ตัวเผด็จ ศึก เชือดแล้ว
Then you just think of all the firsts that the dead man has been a part of, Michael.
ลุกขึ้น มาอีโบลุกขึ้น มาจะฮีทตก แล้ว
The first Hell in a Cell match, the first ever casket match, the first buried alive match, and he has started some of the WWE's greatest traditions.
จะตก ไหมตก ตกไม่ ได้ครับ โดน จับมาเตะพลิก เป็น DDT หัวทิ่มบอ กด แล้วนับ 1 2ยังได้แค่2เอ้ย
Hey, Cole, this could do it. I think so.
ตอนนี้สภาพแต่ละคนตายอรไทยมาก เอาแล้ว นี่แน่ต่อยเข้าไปที่ฮีทเลยฮะอันเดอร์เทเกอร์เต็มยกไม่ได้ครับฮีทพลิกกลับเป็น
Oh, wait, nice reversal.
Russian leg sweep ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Oh, out of nowhere.
เตรียมตัว moonsault ลงไปเต็มๆ
There's one for the highlight reel. That was spectacular.
ยังครับยังไม่สาแก่ใจเ
This match just keeps getting better.
ด้งเชือก มาทิ้งศอกลงไปอีก เอาแล้วเอาแล้วของขึ้นมีก๊อก2เว้ยมีก๊อก2ฮีทมาเวียงไปที่เชือกครับเตรียมตัวจับยกไม่ได้ครับโดนเวียงเป็น arm drag อันเดอร์เทเกอร์เอาคืนแล้วนี่แน่กวาดลาน
Uh-oh, really pinpointing the leg now.
เลย เดี๋ยวความไวของฮีทนะตัวเล็กกว่าฮะ ตัวเล็กกว่าแต่ทรงพลังเหลือเกินจับอันเดอร์เทเกอร์ยกเตรียมใส่ powerbomb ลง ไปเต็มๆ
We've seen that from him before. I mean, it's definitely a first tonight.
เอาแล้วกด
This is great.
นับเร็วกรรมการ
And will this be it? It may be.
1 2ยังไม่3 ต้องสู้กันต่อไปฮะ บอบช้ำแค่ไหน ก็ต้องมีผู้ชนะ เฮ้ย โอนเอ็นกันละเอ้า
Another amazing singles contest. These two never cease to entertain the truly WWE Universe.
ยกเลยฮะเตรียม ตัวเลย โอ้ โห ใส่ Tombstone ท่าไม้ตายของเดอร์เทเกอร์เฉยเลย กรรมการเร็ว นับ นับ ดิ
Makes the cover.
1 2 3 ชนะไปแล้ว โอ้โห
Tremendous victory.
อันเดอร์เทเกอร์พ่ายแพ้ให้กับ Tombstone Piledriver ของตัวเอง
Oh, that was a match for the record books.
เรามาดู ภาพช้ากันนะอันนี้พลิกกลับได้
The this
เตรียมเป็น neckbreaker ท่าสวย
was a match that was simply mesmerizing.
มาก จากนั้นก็ตามด้วย leg drop ลงไปเต็มๆฮะ แต่ Undertaker ก็ยังทนได้ เรามาดูจังหวะนี้กันอีกทีครับ โอ้โห โยนขึ้นไปกลางอากาศ เตรียมตัวพลิกเป็น Tombstone Piledriver แต่มุมนี้กรรมการเสือกบัง ตายแบบทุเรศมากเลยฮะ แต่ก็ยังทนได้ เพราะว่าความพีคมันอยู่ตรงนี้ฮะ นี่เลย โดนลอกท่าไม้ตายมา Tombstone Piledriver กดเหมือนกันด้วย งานนี้ก็คงต้องยอมกันไปละฮะ เพราะว่าเป็นชัยชนะที่ขาวสะอาดนะ ไม่ว่าจะยังไงกดนับ 3 ชนะเรียบร้อยไปเลย นี่ละฮะ ชนะไปเลย จนแล้วจนรอด Triple H ก็ยังไม่ สามารถสั่งสอนฮีทได้
He gets the victory here tonight. Love him or hate him,
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า
that was an incredible match.
Triple H จะ มามุกไหนอีกสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดี
And talk about displaying a never.
ครับ